สวัสดีครับ วันนี้ก็ มานะครับมารีวิวการใช้งานเจ้า ตัว powerbox นะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับไอ้ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งประกอบเป็น ชุดแบตเตอรี่นะครับ powerbox ขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ เอ ซี ดี ซี ครับ เอ ซี เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับของ ซูเออร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ peak อยู่ที่สอง สองพัน วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับเป็นตัว กล่องนะครับ ไม้เป็นกล่องไม้พาราประสานนะครับแล้วก็ผมได้ทำการขัดแล้วก็ลงสีเคลือบเงาให้นะครับ เป็นกล่องไม้นะครับพารานะครับเป็นไม้พารานะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบหกมิลนะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีการเจาะ รูนะครับสำหรับ ลมเข้านะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะมี รูนะครับสำหรับระบายลมออกนะครับอีกทีหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเปิดดูเปิดตู้ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ ตัวตู้ข้างหน้านะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ ก็จะมีนะครับที่เป็นชุดที่เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี ไฟ สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์นะครับก็จะมีตัวมอนิเตอร์ บอกนะครับเปอร์เซ็นต์แบตนะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีตัว สวิตช์นะครับ outlet หนึ่ง สอง สามนะครับเป็นแยกสวิตช์นะครับให้นะครับแต่ละแถวแล้วก็ข้างในก็จะมีตัว กล่องฟิวส์บล็อก ดี ซี อีกทีหนึ่งครับเผื่อมีปัญหาให้ท่าน เปลี่ยน ฟิวส์นะครับสำรองที่ผม แถมเข้าไปในชุดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว ช่องต่อโหลดนะครับสำหรับภายนอกนะครับ ที่ อุปกรณ์ที่มีกระแสแอมป์ สูงๆนะครับเพราะว่าตัว อย่างเช่นพวกนี้นะครับที่เป็นช่องจุดบุหรี่นะครับช่องจุดบุหรี่ก็จะ รับโหลดได้ไม่เกินสิบแอมป์นะครับสิบแอมป์นะครับถ้าเกิดเกินสิบแอมป์ ก็ผมจะมีฟิวส์ข้างในให้นะครับก็จะทำการตัดครับ ถ้าเกิดกระแสเกินสิบแอมป์นะครับให้ท่านมาใช้ต่อ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่เป็น terminal ขันตัวนี้นะฮะ ก็ใช้หางปลาแบนนะฮะที่เป็นตัวกลมๆนะครับมีรูนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ก็สีแดงนะครับ อ่าก็เป็นขั้วบวกสีดำก็เป็น ขั้วลบนะครับ สำหรับอ่าไฟ ดี ซี นะครับระวังนะครับในการต่อขั้วใช้งานท่านต้องต่อขั้วให้ถูกนะครับไม่งั้นมันจะมี มันจะช็อตได้นั้นจะมีปัญหาได้นะครับส่วนสวิตช์ อ่าตัวนี้นะครับเป็นช่อง อันนี้เป็นแจ็ค ดี ซี สองจุดหนึ่ง นะครับสำหรับต่อ ที่เป็น แจ็ค สองจุดหนึ่ง สำหรับพวกอุปกรณ์ที่เป็นหลอดไฟแสงสว่างนะครับให้มาเสียบตรงนี้นะครับให้ไปสี่ช่องนะครับ ก็มาดู ยู เอส บี ฮะ ยู เอส บี ก็ มีเป็นอ่า ยู เอส บี ที่เป็น Quick Charge นะครับสี่ช่องนะครับรวมกันแล้วจะเป็นสี่ช่องแล้วก็มีตัวที่เป็น พี ดี Type นะครับสองช่องแล้วก็มีช่องจุดบุหรี่สองช่องนะครับ ส่วนฝั่งนะครับฝั่งที่เป็น อ่า เอ ซี นะครับก็จะมีตัว power meter นะครับบอกโวลต์แอมป์วัตต์นะครับ แล้วก็ กำลังงานนะครับ ที่ใช้ไปของอุปกรณ์ต่างๆที่เรามาใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ของเปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะมี อ่านี่เป็นปลั๊ก output นะครับ สองช่องนะครับก็นี้เป็นช่อง เสียบนะครับ power con สำหรับ ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็น power con นะครับ ในชุดนะครับผมก็จะมีสายให้นะฮะอันนี้เป็นสายนะครับเป็นสาย เป็นสายยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรนะครับ สายพ่วงยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็มีตัวปลั๊ก power con ในการใช้งานนะครับ ให้การทำงานเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนอันนี้คือเข้านะครับ เมื่อ เราเสร็จ ชาร์จเสร็จแล้วนะครับก็ให้ดึงตัวนี้นะครับเข้าหาตัวแล้วก็หมุน นะครับ ดึงออกนะแค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ตัว ชุดข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เปิดตู้นี้ อ่า นะครับ ข้างในนะครับข้างในก็จะมีตัว เป็น อินเวอร์เตอร์นะครับพันวัตต์ของซูเออร์นะครับ continuous พันวัตต์นะครับ peak อยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีชัวชุดแบตเตอรี่ที่เป็น สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับที่อยู่ด้านในนะครับก็มีทั้ง มีเบสในการจัดการแบตเตอรี่แล้วก็มีตัว Active Balance ในการ เกลี่ยแรงดันนะครับของแบตแต่ละลูกให้ให้ให้เท่ากันนะฮะตัวนี้ก็จะมี ก็จะประกอบในชุดแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ส่วนในการใช้งานนะครับการใช้งาน อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นตัว ชุดชาร์จสำหรับไฟบ้านนะครับอันนี้ กระแสชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูการใช้งานเป็นยังไงนะฮะ ก็การใช้งานนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ ให้เอาอันนี้นะฮะผมก็จะเขียน mark นะฮะเขียน mark mark ไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เป็น ดี ซี main breaker นะครับตัวนี้นะครับก็ให้ท่านเอาขึ้นนะครับ กดขึ้นนะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็สองนะครับก็ทำการหมุน isolator ตัวนี้นะครับเป็นตำแหน่ง on นะครับ นะฮะหมุนนะฮะอ่า ก็ ตัวนี้นะครับ ไฟ ดี ซี ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องบล็อก ฟิวส์นะครับ ดี ซี นะครับที่เป็น สิบสอง โวลต์ของแต่ละอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ เมื่อมันเสียหรือมันขาดนะครับตัวนี้มันจะมีไฟบอกสถานะติดแสดงว่าเสียนะครับให้ทำการมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ตัว ฟิวส์สำรองไปนะครับตัวนี้ ส่วน อีกเบเกอร์นะครับอีกสองตัวนะครับอันนี้เป็นเบเกอร์ เอ ซี Charge นะครับเมื่อ เราต่อตัวสายพ่วงนะครับเสียบ power con เข้าแล้วนะครับให้เอาเบเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับเบเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับทำการชาร์จนะครับไม่งั้นมันจะชาร์จไม่เข้านะครับ แล้วก็ส่วนเบเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเบเกอร์ เป็น เอ ซี output นะครับที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเราจะเปิดอินเวอร์เตอร์ใช้งานนะครับก็เปิดสวิตช์ on inverter ตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมีเสียงดังติดขึ้นนะครับแล้วก็ ให้เอานะครับเบเกอร์ เอ ซี output ตัวนี้ขึ้นนะครับ ถึงจะต่อใช้งานตัว ปลั๊กนะครับที่อยู่ด้านนอกได้ตรงนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองโหลดให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ นี้นะครับ ในตู้นะครับ อันนี้ผมได้ติด สวิตช์หลอดไฟนะครับที่เป็น แอล อี ดี ให้ให้ตรงนี้นะครับก็จะมีสวิตช์ตรงนี้เปิดปิดนะฮะตรงนี้นะครับเวลาเรา จะดู หรือว่า ซ่อมซ่อมเปลี่ยนฟิวเปลี่ยนอะไรนะครับมันมืดนะครับในตู้เพราะถ้าเกิดเราไปติดตั้งในรถตู้แล้วมันจะมืดนะฮะผมก็เลยใส่สวิตช์ หลอดไฟตัวนี้ให้นะครับ ซึ่งสวิตช์หลอดไฟตัวนี้ก็จะมีอ่า จะมีตัวฟิวส์นะครับตรงนี้นะครับที่เขียนผมเขียนมาเป็น lighting นะครับตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ฟิวส์ผมก็จะใส่เข้าไปให้นะครับถ้าเกิดมันมีปัญหานะครับหรือว่าฟิว ตัว หลอดไฟใน บล็อกฟิวส์ ดี ซี นะครับติดแสดงว่าตัวนั้นเสียให้ทำการเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวชาร์จไฟบ้านนะครับสเปคอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับตัวนี้นะครับ ก็ ผมจะแนะนำนะครับในการชาร์จนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะฮะเวลาจะจะชาร์จนะครับ นี่ครับให้ใช้ตัว power con ตรงนี้นะครับ มันจะเขาจะมีตัวเป็นเป็นเดือยให้นะไม่ต้องกลัวว่าเสียบผิดนะครับ อ่า เอารูให้มันตรงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ อ่าเข้านะครับ แล้วก็เราก็ เอาปลั๊กอันนี้นะฮะไปเสียบที่ไฟบ้านนะครับ อ่าเสียบเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เอาเบรกเกอร์นะครับ อ่าโทษทีนะครับ ให้เอาเบรกเกอร์ อ่าจะใช้หรือจะชาร์จนะครับ ให้เอาเบรกเกอร์นะครับ ขึ้นแล้วก็หมุนสวิตช์ isolator นะครับเป็นตำแหน่ง on นะครับ ถึงจะชาร์จได้นะครับ แล้วก็เอาตัวเบรกเกอร์ ที่เป็น เอ ซี ชาร์จตัวนี้ขึ้นนะครับ ถึงจะ ชาร์จเข้านะครับ ในการใช้นะครับ หรือการชาร์จนะครับ ต้องเอาเบรกเกอร์ ขึ้น กับหมุน isolator ไปตำแหน่ง on ทุกครั้งนะครับ ถึงจะชาร์จเข้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าชาร์จเข้าไม่เข้านะครับ เราให้มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวชาร์จนะครับ แรงดันชาร์จอยู่ที่ เขาจะอยู่ที่ สิบสี่จุดหก ถึง สิบสี่จุดเจ็ด อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็น เขาจะบอกแรงดันแบตนะครับที่อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชาร์จ ตัวตัวเครื่องชาร์จเขาก็จะบอกแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ในขณะนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชาร์จนะครับ แรงดันของเครื่องชาร์จจะอยู่ที่ สิบสี่จุดหก ถึง สิบสี่จุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในการชาร์จนะครับ ให้เรามาดู นะฮะผมเขียน mark ไว้นะครับ ให้ดูแรงดันไฟแบตนะครับ ชาร์จให้แรงดันไฟแบตถึง นะครับ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ ก็คือชาร์จเต็มถึงค่อยชาร์จถึงอ่าถึงค่อยถอดไอตัวปลั๊ก power con ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า อ่า โอเค มาดูใช้งานไฟ เอ ซี ทีหนึ่งเมื่อเราทำการหมุนเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนตัว isolator ไปตำแหน่ง on นะครับ จะเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ก็เปิดสวิตช์ on ตรงนี้นะครับ อ่าโทษทีครับ อ่า ต้องหมุนสวิตช์ อ่านะครับ ต้องหมุนสวิตช์ on อินเวอร์เตอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า โอเคครับ ในการใช้งานอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่า ให้เรา อ่า หลังจากที่เรา main breaker นะครับ main breaker ขึ้น แล้วก็หมุนตัว isolator นะครับไปตำแหน่ง on แล้วนะครับ ให้เอา เปิดสวิตช์นะครับอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ อ่าหมุนไปตำแหน่ง on นะครับ อ่าหน้าจอยังไม่ติดนะครับ ก็มาเปิดตัว สวิตช์นะครับ ตรงอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเสียงดังติ๊ดนะครับก็ ตัวไฟที่เป็น ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับก็พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าตู้นะครับ ตัว power meter นะครับ ฝั่งไฟ เอ ซี นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นนะครับ เขาก็จะบอก แรงดันนะครับ ที่ดูที่อยู่ตัวนี้นะครับเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ อ่า power นะครับกินไปกี่วัตต์ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อโหลดในการใช้งานนะครับ ก็เป็นศูนย์วัตต์นะครับ แล้วก็เป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวแอมป์นะครับ ตัวแอมป์ ของกระแสนะของตัวอุปกรณ์ที่เราเอามาใช้งานนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นบอกอ่าตัว อ่าวัตต์ ต่อชั่วโมงนะครับที่ใช้ไปนะครับ ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับเป็นเป็นหน่วย นะครับ วัตต์ชั่วโมงนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นตัว power power factor ของอุปกรณ์นะครับที่เรามาใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองต่อ โหลดนะครับที่ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ดู test ตัวดูอินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้ดูนะครับ อันนี้นะฮะผมก็จะมาใช้กับตัวไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟ อ่ามาลอง อ่า test กับไมโครเวฟดูนะครับ อันนี้เป็นไมโครเวฟของโตชิบ้านะครับ สเปคนะครับ มาดูสเปคก่อนนะครับ นี่นะครับ สเปคของ อ่าไมโครเวฟนะครับ ตัวนี้ฮะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์แปดร้อย วัตต์นะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่าเสียบใช้งานดูนะครับ อ่า อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอตั้งกล้องก่อน อ่าครับ ผมได้ อันนี้นะครับ ผมได้ต่อ ปลั๊กนะครับ จากตัว อ่ากล่อง powerbox แล้วนะครับอันนี้นะฮะต่อสายๆทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการดึงโหลดของแบตเตอรี่นะครับไอตัวไมโครเวฟตัวนี้นะครับ จะดึงกระแสนะครับ ของแบตเตอรี่นะครับ ไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ อันนี้นะครับไมโครเวฟผมจะ ใส่นะครับ อันนี้เป็นถ้วยนะครับ ถ้วยน้ำเปล่านะครับตรงนี้ อ่า อ่า ตั้งเวลาสัก สองนาทีนะฮะ อ๋อสองนาทีสองนาที สิบวินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมาดูนะครับว่า ตัวดึงกระแสนะครับ เดี๋ยว ดึงกระแสของแบตเตอรี่นะครับไปเท่าไหร่อันนี้ฮะผมจะใช้มิเตอร์นะครับ ในการวัดนะครับ อันนี้ตั้งไปย่านไปที่ วัด เอ็ม ดี ซี นะครับ ผมก็จะไปคล้องนะครับ ของที่สายแบตนะครับ ข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย นี้นะครับจะคอยดูนะครับ ขอของสายแบตเตอรี่ก่อนนะครับ มันมีสองเส้นนะครับสองเส้นนะครับสีแดงดำขั้วใส่ไหนก็ได้นะครับ โอเค นะครับอาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับ อาอาจจะมองพอมองเห็นนะฮะ นะครับนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ โอเคนะครับอาจจะมองไม่ไม่ไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมกด กดอ่า ไมโครเวฟเลยนะครับตัวนี้นะครับ คอยดูกระแสแอมป์ นะครับของ ดี ซี นะครับ อ่าอันนี้ผมกดไปแล้วนะฮะ อ่า อ่าโอเคครับวันนี้ผมเปลี่ยนจุด ในการอ่าวัดแบตนะครับตัวนี้ผมมาของ ตรง อ่า ตัวอ่า ตัวเปิดปิดเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายที่ไปหาตัวอินเวอร์เตอร์นะครับสาย สายบวกนะครับตรงนี้นะครับผมจะ อ่า มาวัดตรงนี้แทนนะครับ เมื่อกี้มันต่อข้างในแล้วมันมองไม่เห็นนะ อันนี้ผมจะกดนะครับไมโครเวฟนะครับตรงนี้ กดสตาร์ทนะครับ อ่าโทษที อ่าเนี่ยฮะ กระแสนะครับตอนนี้ของ ดี ซี อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับประมาณเจ็ดสิบแอมป์นะครับ ซึ่งสเปคของตัวไมโครเวฟเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยวัตต์นะครับดึงกระแสฝั่ง ดี ซี นะครับอยู่ที่ประมาณนะฮะเจ็ดสิบกว่าแอมป์นะครับ เจ็ดสิบกว่าแอมป์นะครับแต่ว่าในการใช้งานนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ขนาดสองร้อย ห้าสิบโวลต์ห้าสิบแอมป์ตัวนี้ไม่เหมาะที่จะเอาไปใช้กับ อุปกรณ์ที่กินกระแสสูงๆนะครับควรที่จะจะต้องใช้ที่เป็นลูกที่ความจุประมาณสักสามร้อยแอมป์ขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราใช้หนึ่งชั่วโมงนะครับเขาก็จะดึงกระแสอย่างเงี้ยนะครับเจ็ดสิบกว่าแอมป์นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับในการใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้โดดขนาดนี้นะครับ นานๆนะครับถ้าเกิดว่าแบตสองร้อยห้าสิบแอมป์ตัวเนี้ย อ่าน่าจะเปิดได้ประมาณสัก อ่าสามเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งไม่พอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ต้องขยับตัวแบตอื่น ขนาดขยับขนาดความ ขนาดของแบตใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับถ้าเกิดเราจะไปใช้งานพวกแอร์พวก ไมโครเวฟนะครับอย่างน้อยก็มีอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด สามพัน นะครับ สามพัน วัตต์ขึ้นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่สัก สี่ร้อยแอมป์หรือสามร้อยแอมป์นะครับ ก็จะเพียงพอต่อการใช้งานอันนี้ผมมา test โหลดในการใช้งานนะครับให้ดูนะครับ โอเคนะครับ อ่าผมจะลองให้ดู อ่า เอ ซี meter นะครับแล้วก็ฝั่ง ดี ซี meter ในขณะที่เราเปิดไมโครเวฟดูนะครับว่า เขาดึงกระแสนะครับ ฝั่ง เอ ซี เนี่ยไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ดูให้ดูแรงดันแบตตัวนี้นะครับว่าตอนเปิดไมโครเวฟเนี่ย แรงดัน โวลต์แบตเตอรี่เขาจะ drop ลงมาเท่าไหร่นะครับ อ่าผมจะให้ดูนะครับ นี้นะครับ นี่ผมกด เปิดไมโครเวฟนะครับ อ่ะโทษที อ่านี้นะครับ ไมโครเวฟทำงานนะครับดึงกระแสไปอยู่ที่ สี่จุดสาม แอมป์นะครับแล้วก็กำลังวัตต์นะครับ อของที่ใช้ไป เจ็ดร้อยสี่สิบแปด วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวไมโครเวฟ แปดร้อย วัตต์นะครับก็ใช้ วัตต์นะครับที่วัดได้ก็ประมาณ สี่ร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ แล้วก็มาดูนะครับมาดูฝั่งที่เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี นี่ฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ในการเปิดแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะดึง แรงดันแบตค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ลงมาถึง สิบสองจุดสี่ โวลต์เลยนะครับอ่า ว่าไมโครเวฟนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้มันค่อนข้างค่อนข้างที่จะกินพลังงานนะครับ อ่า อันนี้นะครับก็เป็นนะครับ แนวทางนะครับในการ เลือกใช้นะครับให้เหมาะสมกับโหลดที่ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากได้ตัวชุด power box ขนาดแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับใช้อินเวอร์เตอร์เอาขนาดไหนก็โทร inbox นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ จะ จัดให้ตามสเปคนะครับที่เราใช้งานนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ